One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine, nine. ผู้สาวผัวเผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อย
หิวเข่าหิวเข่าหิวข้าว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 คอยหิวข้าวคอยหิวข้าวหิวข้าวหิวข้าวคอยหิวข้าวคอยหิวข้าว
โอ้เขาจีซื้อมายัง
ไกลไกลโอ้ยเขาจี
ใช่
แจ้วบอเออไก่ใครอยู่
ไม่ให้สิไปซื้อขอจีในเมื่อหนูบ่มักขอจี
อุ้ยข้าวจีที่เธอที่ถูกลืม โผดนอกภาคกันไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น
มวนบอมวนบอบอกปู่พ่อฟังแน่
เอ้า
เมื่อ
รู้ยังบอมือนี่ รู้ยังบอ
บ่รู้จ้า
เขาที่ตนมูโตขายมูโตไป
เป็นหยัง
อยากรู้ความจริงบอ
พ่อก็สิเว้าก็เว้ากำก็ไม่อยากเว้ามาแม่
อยากรู้บอ
มึงฟังมึงเคลียร์
ฟัง หูบอคนที่ไปนำนะ มานี่ช่วยฟัง คนที่พกตัวผ้าไปนำมือนี่ฮะ ตั้งแต่เช้าน้ำบ่อาบฟันบ่แปรง
บ่ ที่
ไป
คิดคิดน้ำติด
คนใส่หมวก
อุ้ย
บักเบนนี่แหละ
แล้วแบบมือเพิ่นจับสมตำว่าจับดังหนูนะ
น้ำบ่อาบน้ำ อยู่
ฟันบ่อาบน้ำบ่แปรงบ่เจ้าคือให้ไปน้ำกูถามแน่ เออ
น้ำยังว่าแปลงสิเด้
ฟันบ่อาบน้ำบ่แปรง
เมื่อแบบไม่จิตสำนึกคน
บ่บ่
ใส่หมวกมา
ฟันบ่อาบน้ำบ่
ฟันบ่อาบน้ำบ่แปรง เอาหมูเจ้าคือขาวขึ้นสู้ตั้งแต่มาอยู่ มาอยู่มาอยู่กับเขาแต่ไม่มีเราเนี่ยแหม
เนาะ
จักกับฟอร์มมอ
เบิ่งหน้าผาก
เอาหน้าผากขึ้นไปจังสั้นโอ้ยล่องล่องพื้น
เออ
หน้าผากลอกแล้ว
อะไรนี่
พากันล่องล่องพื้นพี่น้องเอ้ย
ลงขึ้นไปเที่ยว
อืม
หรือลงไปถามมาแรง
สามมื้อแรก
บ่บ่ต้องโลบได้หนานี่เลย
อะไรเนี่ย
ขึ้นเลย
โอ้
พ่อ
อุ้ย
เออรู้สึกนี่ล่ะ พ่อจะไปตีคุณนุ่มกลางทางเด้อพ่อเนาะ
นั่นอีนั่นนอนล่ะเจ้านอนกันเหี่ยวหัน
ร้อนเหรอร้อนเหรอ
เจ้านอนกันเหี่ยว
ร้อนแต่ที่เราโกดขอบขอบ
ปฏิ
ป๊าด นึกว่ามาลาเมืองสุรินทร์
ขาไปเก็บสตรอเบอรี่
นึกว่าขาสั่ง
เฮ้ยแม่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
เฮ้ยนึกว่าขาสั่ง
พ่อกินสตรอเบอรี่บ่
ขาใหญ่
หนูไปเก็บสตรอเบอรี่มา
ทำไมมึงขามขึ้นใหญ่แท้
ขาโจประจำซอยเนาะ
เนอะ
ให้เบาไหม
กูนึกว่าอันแม่ขั้วเนี่ย
พ่อ ความลับพ่อจะเอาจังไหน
กูเอาเพลงมึงควบรับเพลงหลาย
บ่ต้อง
มากูเอาเลยกูเอาก่อนเลย
บ่ บ่วางไหนบ่ว่า
ฮะกูเอาเลย
บ่ว่า บ่ว่า คือบ่เว้า บ่มา
กูเอาเหรอมึงจิบได้เกิดเลย
บ้ากันพ่อว่าพ่อกสิให้จะอยู่นี่พ่อมาได้
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่เหมือนกันพูดเลย
ไปหาพ่อใจแหลมเด้อขาแนวเนี่ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยว
อะไร
นึกว่าเมียขวดสาวหน่อย
พ่อ เอาความลับอะไร
บอมี่ดอกกูเอาเหรียญอีผีหลอกมึง
นี่ได้ว่าข่อยมี
มีกันแล้วแต่ว่าปอดมึงแล้วเนาะ เออ
ว่าบ่มวน บ่บ่มวน
มึงไปเศษขาไปยังในปากออกแน่นั่น
จะกินยังไง
ข่อยกินอะไร
จะ จะขี้โมกจะยัง
มากคักนะ
เอา
ลุงนิกกี้นี่
เฮ้ยลุง ลุงแม่
บ่บ่มวน
เจ็บปวดเลยเลย
ลุงลุง
มาใส่เสื้อแดงอย่างคะแถวนี้วัวเยอะนะคะเดี๋ยวชน
เออ อุ้ย นี่เนี่ยไหมโอ้
พ่อนะ คนเฮ้านี่
วันนี้อ่านเขาเปิดร้านบ้างมันนี่
เปิดร้านยัง
รับเล่เข้ามาผม
เปิดร้านขายโพโลแบบนั้นสันเด้
ฮะ
ขายโพโล
แต่เจ้าของกันยังบ่ไหวหรอ
ทำทาขายโพโลมานะ
อืม
อู้ตลกไรหน้าหนูผสมควรขายหอดโพโลขายปนหุ่น
อุ้ย
หน้าเขาน่ะ
แต่ว่าหนามันคืออยู่คือพะโลกกันเนาะ
หล่อบ่มวน โพโลหน้าดำเนาะจะซื้อว่าหน้าคอยดำเนาะ
บ่ เราเผื่อนี่คือเป็นวงเป็นวงออก
คอยเช็ดแล้วตอนนี้
เออเสร็จนะ
มา
กระดาษเปียกที่นี่
มา
ส่งแตกส่งแตก
โอ้ยว่าทำไม
กางเกงสีขาดดาก
เดี๋ยว
มันสิ
นี่
ว่าสังขาเจ้าของก็จะได้
ขาด อีไม่กับนุ่งส่งขาดด้วยสู
กางเกงมันสิขาดอี
ไม่มันหนัง
โอ้ย
ปีขนาดอีหลี
อะไรหำใหญ่หลายเป็นสละ
น้องบอกไม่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 
เออบอกใหม่
พ่อก็แม่เสียตอนนี้พ่อจะเอายังไง จะมีจิตสำนึกไหม ตอนนี้ก็สดใสดอกตอนแรกมากเลยค่ะเพิ่งดู
สรุปแล้วเราเดินไปนะหมูกระทะเนี่ยเราเดินไปนะ
เรื่องห่าวเนี่ย
เออดึงดึงเขากลางไว้
อยู่ใส่
นั่นมีคนไปเลยปะแต่ว่าเสียงพระบอกแบบมึงไปเคลียร์พระก่อน
แรกๆจะไปแรกๆจะไป อีกแล้วพี่น้อง
กราบสี่ทิศสี่ทิศ
โอ้
ขาดที่ที่เตีย
จะหยุดเบ้าบ่สันเด้กราบแปดที่กับบ่หยุดเบ้าดอก พ่อมาคือบอกสวนกันเลย
กูเมื่อยน้ำเล็กหน่อยซุ่มเนี่ย
เสียงมันเดือดร้อนแต่ถึง
ฉี่ได้นั่น
รถลูกหนูค่ะรถลูกหนู
นี่หยัง
ห้าแสน ห้าแสนพอการมาหาแสนถ้าจะออก
ห้าแสนเอาไปเลย
แกะชื่อพ่อออก
ห้าแสนเอาไปเลยเป็น วันใหม่เพชรบ้านแพงไปเลย
ชื่อนี้นะ
ว่าเป็นแบบรถส่วนตัว
ไม่ไอ้คือรถหนูแต่ว่าดูให้พ่อยืมขับก็ไหมนะ
เออพ่อยืมไปนานแล้ว
ก็ไม่รู้สิ ก็มีคนทักเยอะแล้วกันน่ะ
ทักว่า
อาบน้ำหรือยัง
แล้วมันเกี่ยวอะไร
กินข้าวหรือยัง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับรถพ่อ
ไม่รู้ก็ก็คุยไว้ก่อนไง
คำพูดมากมาย
ก็คุยไว้ก่อนไง
คำพูดมากมายก็ไม่มีประโยชน์ หอด
เขาสิยังไปจังหกหกโมงเขายังไปแล้วเนาะ
จ้า
ไปเรียนเรื่องกัน
ถ้าพ่อ ถ้าพ่อคิดว่าสังขารพ่อไหวพ่อกายาง
ไหวไหวไหว
โอ้ยเหี้ยพ่อยางเบิดมือพ่อยางถ่ายคลิป
ขาอ่อนเอาไว้บอกกัน
เออ
เบิดมือ
กูบริกี่ขานขึ้นหมูสูเลย
บ่ต้องว่าพ่อน่ะ วิฮอนมาตากพัดลม
เปิด
โอ้ยได้ใช้สาวนางนองจบเพียงปอสี่เป็นสติตำต้อยความรู้บ่หลายลูกขี้หายกายกำดำมองบ่คล้องไปทำงานราชการคือเพื่อนเงินเดือนนั้นปันเราได้อยู่บ่มีทางต่อสู้นางนองจังเก ลอนเลจำเจสงสารชีวิตทรมานสงสารเรื่อยไป ทำไรไถนาสุดฝืนมันอมขมคืนคืนขมตรงใจ บ่ได้เรียนต่อมอสอ
สวัสดีจ้าทำอะไร
พ่อ พ่ออย่ามึงมาพ่ออย่ามึงมา
ทำอะไร
พ่อดูเยี่ยวแตกใส่เต็ม
อย่า อย่าบอกว่าเหี่ยวเอามันคือเหี่ยว
นี่วะ
โอ้ยปานาวาวาตัวหมิว โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้ว โอ้ย เหี่ยวอีเดียนบ่เดี๋ยวนี้
หลักฐานนี่
โอ้ยตายตายตาย
ลิงชนิดนี้คือลิงป่าสายพันธุ์ Golden Lion Tamarin ที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่น้อยกว่า เจ็ดร้อย ตัวเท่านั้น ลิงทามารินที่เติบโตเต็มที่มีน้ำหนักน้อยกว่า สอง ปอนด์ และบ้านของมันซึ่งอยู่ในป่า
ประเทศจีน
พ่อไปประเทศจีนมาตัว
เขาว่าจากไหนถ้าผุด
ซื้อบอมันซื้อเขาอย่างคงบอแบบไปขึ้นภูเขาแบบประเทศจีนเขาเลี้ยงซาน
คือเขาอย่าง เขาเลี้ยงสัตว์
ช่องชิงชิงช่องชิงช่องซอซอ ซอชิงซอชิซอซอ แบบไปไปเข้าเดียวคือเบาเลยเลยอ่ะ
เป่าจีนได้เลยอ่ะ
โอ้โห
อีหลี
เบา
ซอ ซอชิซอซิซอ
เดี๋ยว ผู้ใดสื่อแพมเพิร์ดมา อยู่ ไหนอ่ะโอ้ยกินนุ่มนอนแล้วมาเนี่ย เดี๋ยว
กินฮอดนมนอน
เอาไปนอนเฮียกัน
นอนเล่นกัน
ไปไปไปนอนเฮียกัน นี่กินนุ่มนอนแล้วไปนอน
เอาเอ้ย เอ้ย
ทำไมใส่แพมเพิร์ดก่อนลูกใส่แพมเพิร์ดก่อน
ไม่เดี๋ยวเขามัดผมจุก ไม่
ไปเอาเอา
ขอยางได้ไหมอ่ะ
นุ่มนุ่มสีช็อกโกแลต
เดี๋ยว เดี๋ยว
ดูนมชีช็อกโกแลต
ไม่เอาไปมัดจุกใหม่
เอานอนนอนข้างกันนอนข้างกันใส่แพมเพิร์ดก่อนลูกใส่แพมเพิร์ดก่อน
แป๊บนึงมัดผมก่อนมัดผมก่อน
ใส่เป็นเปิดก่อน
แม่มาใส่ทาง
ถ้าอะไรก็ได้เชี่ยวชาญเหรอ
มึงขาใหญ่ผดอีผัก เออได้ในกระไดได้เนาะ
โอ้ย จังเลย
ผ่านผ่านกระดาษมันไม่ดังยังใส่ได้อยู่
เอานอนนอนนอน
นมพร้อม
ไปมิวไปนอนกินนมก่อน ลูกนางกินนมก่อนอ่ะ
อืม
หนึ่งสองเอามิวกิน
อืม
อืมอร่อยนะมึงนอนหลับฝันดี
กินนมก่อน
อืม
กระเพื่อจะบัง
นอนเอาดูดีๆดูดีๆเอากินนมก่อนนอนโอ้เอาใหม่
อืม อืม
มิวกิน
เอาเอาเอา แม่นโอ้ยนมสี
โอ
ช็อกโกแลตกั้บสีสตรอเบอรี่ใส่เป็นเพิดพร้อม
ย นอนแล้ว
แม
ใส่แพมเพิร์ส
่ มิวมิว มิว
โอ
ยังเป็น้มิวโอ้ยจังหลายพี่น้อง
ย
โอ้ย
เศร้าสะ
บอคือบ่ปิดไว้เต็นท์มันก็ยุ่ง
เป็นเป็นไงเบี้ย
ยุ่งนั่นโอ้เต็นท์เบ็นบ่
นี่คือเตียนนั่นนี่
โอ้ เบ็นไปใส่